เอาว่าส่งลูกไปครับปั๊บนี่เห็นไหมส่งลูกได้แล้วนะกดดีเตะนี่ โคตรโหดโคตรตรึงขั้นแรกนะครับให้เราทำการซื้อเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดจากทางโกโจโดกันก่อนเลยนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ RGB นะสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับท่านผู้ชมปรับสีไฟได้นะแล้วก็ปุ่มค่อนข้างนิ่มเป็นปุ่มยางนะครับไม่ใช่ mechanical นะราคานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 200ถึง300 บาทนะถ้าเป็นเซตในส่วนของเมาส์คีย์บอร์ดนะครับจากนั้นนะครับเมื่อซื้อมาแล้วก็อย่าลืมนะครับชาร์จด้วยนะนี่เขาจะมีรูชาร์จอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะทั้งเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเลยนะครับอย่าลืมชาร์จกันด้วยนะ เมื่อเราทำการชาร์จแบตเสร็จแล้วนะครับก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เราจะมาทำการเชื่อมต่อกันเลยนะครับในส่วนของเมาส์นะท่านผู้ชมนะให้หันมาด้านหลังนะครับแล้วก็ปัดนะครับลงมาเป็นรูปบลูทูธนะเห็นไหมเป็นรูปบลูทูธตรงนี้นะครับปัดลงมาล่างสุดเลยนะฟึบมันก็จะขึ้นไฟกระพริบแบบนี้มาเลยนะฮะ จากนั้นนะครับก็วางลงไปนะครับแล้วก็มาในส่วน จากนั้นนะครับก็มาในส่วนของเจ้าตัว คีย์บอร์ดบ้างนะก็ปัดเป็นปุ่ม on ไว้แบบนี้นะครับไฟมันก็จะขึ้น power แบบนี้มาจากนั้นกด connect 1 ครั้งนะครับนี่แล้วก็จะขึ้นมาในส่วนของรูป Bluetooth Wi-Fi ตัวนี้นะครับแล้วก็วางลงนะครับแล้วก็มาที่เจ้าตัวมือถือของเรานะหรือว่าแท็บเล็ตของเรานั่นเองแนะนำนะครับเป็นในส่วนของAndroid เท่านั้นนะแนะนำมีแรม4 กิกขึ้นไปแล้วก็เป็นชิป Snapdragon นะชิปอื่นก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าอาจจะเจอบั๊กนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็ให้เราทำการปัดลงมานะครับแล้วก็เลือกที่คำว่าบลูทูธนะเห็นบลูทูธไหมกดค้างไปนะครับบลูทูธฟึบ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมา2ชื่อนะในส่วนของ BT 5.2 เมาส์กับ Bluetooth Keyboard นะให้เลือกทั้ง2อันเลยนะครับอันแรกผมจะเลือก BT 5.2 เมาส์แล้วกดจับคู่ แล้วก็ทำแบบเดียวกันนะครับกับเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะกดไป แล้วกดจับคู่ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับตรงนี้นะครับขึ้นมาแล้วนะฮะ2อันนะบลูทูธคีย์บอร์ดนะครับกับในส่วนของ BT 5.2 เมาส์นะครับเชื่อมต่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะเปลี่ยนภาษาคือกด Shift กับ Space Bar พร้อมกันนะครับนี่ดูนะฟึบ นี่เห็นไหมภาษาไทย ภาษาอังกฤษประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ให้เรานะครับไปทำการดาวน์โหลดเจ้าตัวแอป Panda Mouse Pro นะคนดูนะตัวนี้นะครับแอป Panda Mouse Pro นะแอปนี้ต้องซื้อนะครับวิธีการ ใช้งานแล้วก็ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำการ ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับหรือว่าซื้อมาแล้วนะก็เราทำการกดเข้าไปที่แอปมันได้เลยนะครับอนุญาตสิทธิ์ต่างๆให้เรียบร้อยนะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมต้องมีในส่วนของด้านบนตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมสีเขียวต้องติ๊กถูกสีเขียว2อันเลยนะอันบนนี่จะเป็นในส่วนของ device ก็คือในส่วนของเมาส์คีย์บอร์ดเราเนี่ยเชื่อมต่อแล้ว2อันนะเห็นไหมเราก็สามารถใส่เมาส์อะไรพวกนี้ได้แล้วก็ในอันที่2นี่ต้อง activate ตัวแอปด้วยนะวิธีการ activate นะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดไปที่ปักหมุดนะปักหมุดหน้าโปรไฟล์นะครับดูได้เลยนะครับวิธีการผมทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นนะครับเมื่อทำ2อย่างเสร็จสิ้นแล้วเป็นสีเขียว2อันแบบนี้แล้วนะให้เราทำการมากดเพิ่มเกมนะนี่เห็นไหมปุ่มเพิ่มเกม add เกมนะกดบวกขึ้นมาฟึบ แล้วก็เลือกนะครับไปในส่วนของเจ้าตัวเกม eFootball เรานะนี่ eFootball อยู่ไหนเอ่ยนี่นะฮะเราจะเจอ eFootball แล้วนะก็กด add ไปได้เลยนะครับนี่ add ปุ๊บจากนั้นก็กดติ๊กเข้าเกมเขาได้เลยนะครับ ปึ๊บแล้วกดตรงนี้นะฮะ skip เนี่ย ปั๊บ skip can file นี่นะฮะท่านผู้ชมจะเห็นปุ่มต่างๆตรงนี้นะครับกดไปที่เจ้าตัวมุมบนขวามือนะเห็นไหมตรงนี้นะครับนี่ดูนะกดไปนะครับนี่รูปตัวนี้ขึ้นมานะครับมันจะขึ้นมาปุ่มแบบนี้เลยนะครับแล้วเขาก็จัดวางปุ่มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม อันนี้คือดีมากนะเขาจัดวางปุ่มเป็นเซตปุ่มไว้ให้เราแล้วนะครับก็คือใช้เจ้าตัวบนล่างซ้ายขวาในการเดินนะตรงนี้เห็นไหมปุ่มตรงนี้บนล่างซ้ายขวาในการเดิน A S W D อันนี้เป็นการแบบว่าใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะกดใช้งานต่างๆนะครับก็กดติ๊กถูกไปถ้าเราต้องการที่จะปิดไม่ให้มันเห็นเงางี้ก็กดรูปแพนด้าขึ้นมาใหม่แล้วก็กดในส่วนของฟันเฟืองนะแล้วก็ ตรงนี้นะครับ button opacity กดปิดอย่างนี้ไว้ปุ๊บมันจะมองไม่เห็นนะกดย้อนกลับแล้วกดติ๊กถูกนะครับนี่จะมองไม่เห็นแล้วโอเคเราจะกดลองเล่นดูนะครับ ผมเล่นให้ดูนะคนดู เป็นไงดีไหมดีไหมกด D คืออะไรอันนี้เคลียร์โอเคตรงนี้นะครับผมมองไม่เห็นผมก็จะเปิดขึ้นมาใหม่ฟึบเพื่อที่จะให้มันเห็นนิดนึงนะครับให้มันเห็นเขาโครงปุ่มนิดนึง โอเค ไหนกด S ส่งลูกโอเค กด A คืออะไร A คือส่งไกลนะใช่ไหมDash dash กด W ใช่ไหม W อ๋อ W คือแบบบวกให้เราวิ่งไวขึ้นโอเคกด S ส่งลูกนะฮะ ใช้งานง่ายนะครับคนดู ฟ้าบนี่อย่างดีอย่างตึงอย่างตึงไปเฮ้ย กด D กด D เป็นเตะนะคนดูนะ แป๊บนึงผมจะวิ่งไปตรงนี้ก่อน เอาว่าส่งลูกไปครับฟ้าบนี่เห็นไหมส่งลูกได้แล้วนะกด D เตะนี่ โคตรโหดโคตรตรึงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการนะครับใช้เจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเจ้าตัวเกม eFootball นะตอนนี้เขาเซตปุ่มมาให้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับท่านผู้ชมนะยังไงก็ไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดจากทางโกโจโดนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะหรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือก็ได้มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดียวกันนะครับปุ่มใช้ไม่เยอะนะแล้วก็ใช้ผ่านเจ้าตัวแอป Panda Mouse Pro เลยนะฮะเวลาเราเข้าเกมเราก็เข้าผ่านเจ้าตัวแอป Panda Mouse Pro ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า